พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง วันอาทิตย์ทางตาล ในพระนามของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพระคำนำชีวิตสำหรับวันนี้ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งตามปฏิทินของคริสตจักรนั้นวันนี้เราก็ถือได้ว่าเป็นวันอาทิตย์ทางตาลวันอาทิตย์ใบปาล์มนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่องค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตซึ่งในมุมมองของการเสด็จของพระเยซูเข้ากรุงเยรูซาเล็มวันนี้จะเป็นการเสด็จเข้ามาเหมือนผู้ที่มีชัยชนะแต่จะเป็นผู้ที่มีชัยชนะในมุมมองของมนุษย์ในมุมมองของประชาชนทั้งหลายนะครับเราจะมาศึกษาด้วยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้เพื่อที่จะเป็นการหนุนใจและให้กำลังใจให้ความเข้าใจสำหรับคุณผู้ฟังเพราะว่าอีก1สัปดาห์เท่านั้นก็จะถึงช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เราทั้งหลายรอคอยนั่นก็คือเทศกาลวันอีสเตอร์ซึ่งเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มแล้ววันเวลาก็จะเริ่มถอยหลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่พระองค์จะถูกอายัดจะถูกจับถูกตัดสินคดีและถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงที่ไม้กางเขนสิ้นพระชนม์และพระองค์จะถูกฝังไว้ในอุโมงค์แล้วในวันที่3พระเจ้าได้ยกชูพระองค์ขึ้นให้ฟื้นขึ้นมามีชัยชนะเหนือความตายเหนือโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บเหนืออำนาจของความบาปมารร้ายต่างๆก็ถูกปราบลงอยู่ใต้พระบาทของพระเยซูคริสต์ฤทธิ์อำนาจแห่งพระโลหิตฤทธิ์อำนาจแห่งพระกายที่ฟกช้ำของพระองค์ก็จะเป็นชัยชนะเหนือสิ่งต่างๆเหล่านั้นบรรดาผู้ที่เชื่อศรัทธาในพระองค์เราทั้งหลายผู้ที่เป็นคริสเตียนผู้ที่เป็นสาวกของพระองค์ก็มีส่วนเข้าส่วนในชัยชนะของพระองค์นั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับและวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเช่นเคยครับผมจะนำพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่118มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับซึ่งพระธรรมสดุดีบทนี้จะเป็นพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่พี่น้องคริสเตียนและชาวยิวนั้นได้ขับขานขับร้องบทเพลงสดุดีนี้เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วนะครับเป็นบทเพลงสดุดีที่ใช้สรรเสริญพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ตระการตาและในการอ่านพระคำของพระเจ้าวันนี้นะครับผมจะขอหนุนใจคุณผู้ฟังที่เราทั้งหลายจะมาร่วมใจกันถวายคำสรรเสริญยกย่องแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าให้พรั่งพรูไหลล้นออกจากปากออกจากใจของเราเป็นการถวายบูชาแด่จอมราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งฟ้าสวรรค์ผู้ทรงถ่อมพระทัยลงมายอมลงมาในที่ต่ำสุดเพื่อจะช่วยกู้มนุษย์ให้พ้นจากการเป็นทาสของความผิดความบาปนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระธรรมสดุดีที่ผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่118ผมจะอ่านตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่29นะครับพระธรรมสดุดีบทที่118ข้อ1ถึงข้อที่29มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ จงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้อิสราเอลกล่าวเถิดว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้พงศ์พันธุ์อาโรนกล่าวเถิดว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้ากล่าวเถิดว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระเจ้าจากที่คับแค้นใจของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงตอบข้าพเจ้าและประทานความโล่งใจแก่ข้าพเจ้า มีพระเจ้าอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่กลัวมนุษย์จะทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า พระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าเป็นผู้ทรงช่วยข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามองเห็นคนที่เกลียดข้าพเจ้าแพ้ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในเจ้านาย ประชาชาติทั้งหลายได้ล้อมข้าพเจ้าข้าพเจ้าห้ำหั่นเขาออกในพระนามพระเจ้า เขาทั้งหลายได้ล้อมข้าพเจ้าล้อมรอบข้าพเจ้า ข้าพเจ้าห้ำหั่นเขาออกในพระนามพระเจ้า เขาได้ล้อมข้าพเจ้าเหมือนผึ้ง เขาทั้งหลายดับเสียแล้วเหมือนเปลวไฟหนามข้าพเจ้าห้ำหั่นเขาออกในพระนามพระเจ้า ข้าพเจ้าถูกผลักอย่างหนัก ข้าพเจ้ากำลังจะล้มแต่พระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้า พระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า พระเจ้าทรงมาเป็นความรอดของข้าพเจ้า ฟังสิเสียงยินดีและชัยโยในเต็นท์ของผู้ชอบธรรมว่า พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าห้าวหาญนัก พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าเป็นที่เชิดชู พระหัตถ์ขวาของพระเจ้าห้าวหาญนัก ข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้า พระเจ้าทรงตีสอนข้าพเจ้าอย่างหนัก แต่พระองค์ไม่ทรงมอบข้าพเจ้าไว้กับมัจจุราช ขอเปิดประตูความชอบธรรมให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเข้าประตูนั้นไป และถวายโมทนาพระคุณพระเจ้า นี่คือประตูของพระเจ้า คนชอบธรรมจะเข้าไปทางนี้ ข้าพระองค์โมทนาพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์และมาเป็นความรอดของข้าพระองค์ ศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียได้เป็นศิลามุมเอกแล้ว การนี้เป็นมาจากพระเจ้าเป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์ตาเรา นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดเถิดข้าแต่พระเจ้า ขอประทานความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด ขอท่านผู้เข้ามาในพระนามของพระเจ้า จงได้รับพระพร ข้าพเจ้าทั้งหลายอวยพรท่านทั้งหลายจากพระนิเวศของพระเจ้า พระเยโฮวาทรงเป็นพระเจ้า และพระประทานความสว่างแก่เรา จงเริ่มเทศกาลด้วยกิ่งไม้ไปถึงเชิงงอนของแท่นบูชา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์และข้าพระองค์จะถวายโมทนาแก่พระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะเชิดชูพระองค์ จงโมทนาขอพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับและในพระกิตติคุณทั้ง4เล่มก็ได้มีการบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์การเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูคริสต์เอาไว้อย่างชัดเจนนะครับแต่ผมจะยกมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตอนเดียวนะครับอยู่ในพระกิตติคุณมาระโกบทที่11ตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่10นะครับซึ่งมีใจความว่า ครั้นพระองค์กับพวกสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มถึงหมู่บ้านเบตฟายีและหมู่บ้านเบธานีเชิงภูเขามะกอกเทศ พระองค์ทรงใช้สาวกสองคนสั่งเขาว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าท่าน ครั้นเข้าไปแล้วในทันใดนั้นจะพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่ที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลย จงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีผู้ใดถามว่าท่านทำอย่างนี้ทำไม จงบอกเขาว่า พระองค์ต้องประสงค์ลูกลานี้ และประเดี๋ยวพระองค์จะส่งกลับคืนมาให้ที่นี่ สาวกสองคนนั้นจึงไป แล้วพบลูกลาตัวหนึ่งผูกอยู่นอกประตูที่ถนนเขาจึงแก้มัน บางคนซึ่งยืนอยู่ที่นั่นถามเขาว่า แก้ลูกลานั้นทำไม สาวกก็ตอบตามพระดำรัสสั่งของพระเยซู แล้วเขาก็ยอมให้เอาไป สาวกจึงจูงลูกลามาถึงพระเยซูแล้วเอาเสื้อผ้าของตนปูลงบนหลังลาแล้วพระองค์จึงทรงลานั้น มีคนเป็นอันมากเอาเสื้อผ้าของตนปูลงตามถนนหนทาง และบางคนก็ตัดใบไม้จากทุ่งนามาปู ฝ่ายคนที่เดินไปข้างหน้า กับผู้ที่ตามมาข้างหลังก็โห่ร้องว่าโฮซันนาขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญความสุขสวัสดิมงคล จงมีแก่แผ่นดินของดาวิดบรรพบุรุษของเราที่จะมาตั้งอยู่โฮซันนาในที่สูงสุด คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่118ข้อ22กับข้อที่23มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งได้กล่าวว่า ศิลาซึ่งช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียได้เป็นศิลามุมเอกแล้วการนี้เป็นมาจากพระเจ้าเป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์ตาเรา คุณผู้ฟังครับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เป็นคำที่กล่าวไว้หลายพันปีก่อนที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริงในการเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งขณะที่พระองค์เสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มนั้นฝูงชนได้ตะโกนส่งเสียงออกมาว่าขอท่านผู้เข้ามาในพระนามของพระยาเวห์จงได้รับพระพร คุณผู้ฟังครับประชาชนเหล่านั้นเขาได้นำประโยคนี้มาจากพระธรรมสดุดีบทที่118ที่เราได้อ่านผ่านไปในวันนี้นะครับซึ่งเป็นการร้องตะโกนเพื่อต้อนรับองค์พระเมสสิยาให้เสด็จเข้ามาในเมืองและให้เสด็จเข้ามาในจิตใจของพวกเขาให้มาปลดปล่อยชีวิตของพวกเขาที่ตกเป็นทาสของความผิดความบาปนั้นนะครับ ซึ่งในวันนั้น จิตใจของคนเหล่านั้นต่างเต็มล้นด้วยคำสรรเสริญพระเจ้าเสียงเหล่านั้นดังก้องสะท้อนสอดรับกับเสียงยินดีและเสียงชัยโยโห่ร้องของทุกๆคนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าอีกไม่นานนักเสียงตะโกนโห่ร้องสรรเสริญยกย่องด้วยความชื่นชมยินดีนี้จะกลับกลายเป็นเสียงที่กล่าวโทษเสียงที่ปรับโทษและเสียงที่บอกว่าตรึงเขาบนกางเขนตรึงเขาที่บนกางเขน และเสียงดังกึกก้องกล่าวโทษพระเยซูนั้นจะดังก้องที่กรุงเยรูซาเล็มกลบเสียงแห่งความชื่นชมยินดีที่เขาโห่ร้องต้อนรับองค์ราชาที่เสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มบนหลังลาที่ต่ำต้อยนั้น คุณผู้ฟังครับวันนี้เราทั้งหลายสามารถที่จะสรรเสริญพระเจ้าองค์เดียวผู้ทรงเป็นศิลาที่ช่างก่อได้ทอดทิ้งเสียแล้วตอนนี้ศิลานั้นได้เป็นศิลามุมเอกแล้วคุณผู้ฟังครับและในพระธรรมสดุดีบทที่118นั้นผู้เขียนก็ได้บันทึกไว้เขียนบรรยายถึงความสำคัญและสิ่งที่สมควรที่จะโมทนายกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้าเอาไว้หลายเหตุผลด้วยกันตอนหนึ่งเหตุผลที่ท่านได้บันทึกเอาไว้มีอย่างนี้ว่าจงโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และในอีกตอนหนึ่งก็ได้บอกว่าข้าพระองค์โมทนาพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์และมาเป็นความรอดของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังครับผมไม่อยากที่จะให้ความชื่นชมยินดีการชัยโยโห่ร้องต้อนรับองค์พระผู้ช่วยของเรานั้นต้องกลับกลายมาเป็นถ้อยคำเสียงตะโกนในการปรับโทษพระองค์นะครับผมอยากจะให้เราทั้งหลายยังคงยกย่องเชิดชูสรรเสริญนมัสการองค์พระผู้ช่วยให้รอดของเราตลอดไปนะครับขอให้เราจงทราบว่าพระเยซูนั้นพระองค์พร้อมที่จะไปยังไม้กางเขนเพื่อเราทุกคนเพื่อผมเพื่อคุณผู้ฟังและเพื่อคนบาปทุกคน เมื่อเราทราบเช่นนี้แล้วขอให้เราที่จะปลดภาระหนักของเราความผิดหวังความวิตกกังวลในจิตใจ ในชีวิตของเราให้เราปลดมันออกจากบ่าของเราเสียแต่วันนี้และอธิษฐานขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดเติมเต็มจิตใจที่เหนื่อยล้าของเราทั้งหลายเติมเต็มจิตวิญญาณของเราด้วยคำสรรเสริญและความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในพระคุณของพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับวันอาทิตย์ทางตาลวันนี้ทางคริสตจักรที่1เวียงพร้าวโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอพรของพระเจ้าในการที่เราได้มีโอกาสต้อนรับพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นจงดำรงอยู่กับท่านขอให้ความกระตือรือร้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะกระตือรือร้นในชีวิตในวิญญาณจิตและในการปรนนิบัติรับใช้พระองค์อย่างเต็มที่ในชีวิตของทุกๆท่านตลอดไปนะครับเอาล่ะครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอให้การนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ทางตาลวันนี้เป็นพรสำหรับทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าเพิ่มพูนพระพรแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ
บนไม้กางเขนข้าเห็นความรัก ทั้งความทุกข์หนักที่พระต้องทน โอ้พระเยซูยอมสู้วายชน โลหิตหลังล้นท่วมทนกายา นี้และรอยระลึก แห่งความรักอันใหญ่หลวง ทรงไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู เขาเป่าน้ำสารเป็นมงกุฎสูง บนพระเศียรพระองค์ทรงทนไว้ เขาหยอกเย้ยว่าอย่างน่าอาบอาย และถมน้ำลายรถใส่ พระองค์ นี้และรอยระลึก แห่ง ความรักอันใหญ่หลวง ทรง ไว้ชนเพื่อคนทั้งปวงที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู พระถูกโบยตีไม่มีเรี่ยวแรง ถูกทวนทิ่มแทงน้ำและเลือดไหล พระหัตถ์พระบาทถูกตอกตรึงไว้ จนถึงความตายบนไม้กางเขน นี้และรอยระลึก แห่ง ความรักอันใหญ่หลวง ทรง ไว้ชนเพื่อคนทั้งปวง ที่ตกห่วงเหวแห่งความบาป เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาเชิญมาเชิญมาเชิญ เชิญมาเชิญมาเชิญมาอย่าช้า เชิญมาหาพระเยซู